เพียงแค่ท่านหยุดน้ำตาล 14 วันเท่านั้น 7 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับท่านและจะทำให้ท่านสุขภาพดีอย่างคาดไม่ถึงครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของน้ำตาลครับ เพียงแค่ท่านหยุดน้ำตาล 14 วันเท่านั้นครับ7สิ่งนี้ครับ 7 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับท่านและจะทำให้ท่านสุขภาพดีอย่างคาดไม่ถึงครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของน้ำตาลนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกๆท่านรู้อยู่แล้วว่ามันมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอะแต่ผมบอกเลยครับว่ามันทานแล้วมันอร่อยมากแล้วมันก็จะติดนะฮะคือเขาว่ากันว่าเนี่ยตัวน้ำตาลเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเสพติดนะครับได้ไม่แตกต่างจากเฮโรอีนเลย มันต่างกับเฮโรอีนนิดเดียวครับ คือมันไม่ผิดกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำตาลหาง่ายมากๆ และคนมากกว่า 90% ของโลกใบนี้นะครับ มีภาวะ sugar addiction ก็คือภาวะการติดน้ำตาลนั่นเองครับ ถ้าเกิดท่านสามารถที่จะหยุดน้ำตาลได้ 14 วัน 7 สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้จะเกิดขึ้นกับท่าน และท่านจะมีสุขภาพดีอย่างคาดไม่ถึงครับ แต่ก่อนไปครับ ผมต้องบอกงี้ฮะว่าคำว่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำตาลที่ท่านเห็นสีขาวๆนะ มันรวมไปถึงแป้ง รวมไปถึงเส้นบะหมี่ รวมไปถึงเส้นสปาเกตตี้ เส้นมักกะโรนีก๋วยเตี๋ยว แม้ว่าจะเป็นข้าว ถึงเป็นข้าวกล้องก็ตาม หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ ไม่ได้ผ่านการขัดสีมามากมายก็ตาม ก็ยังจะกลายเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านสามารถลดน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้แบบว่าห้ามกิน แต่ว่าสามารถลดน้ำตาลได้ปริมาณน้อยกว่า 50 กรัมต่อวันนะครับ 50 กรัมต่อวันนะครับ ชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงและ 50 กรัมต่อวันเนี่ยก็ประมาณเท่ากับข้าว 3 ถ้วยนั่นเอง แปลว่าถ้าท่านทาน 3 มื้อกินข้าวได้ไม่เกิน 3 ถ้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลด้วยนะ <laughs> โอเคครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือท่านจะมีภาวะอยากน้ำตาลลดลงนะครับ ข้อแรกเลยฟังก็เอ้าไม่กินน้ำตาลก็ต้องอยากน้ำตาลลดลง ผมบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะ เพราะว่าอย่างนี้ฮะมันเหมือนกับบุหรี่อะ ถ้าท่านเลิกบุหรี่ ท่านหยุดบุหรี่สักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ภาวะอยากบุหรี่จะลดลงน้ำตาลเป็นแบบนั้นเลยพอภาวะความอยากน้ำตาลท่านลดลงถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยท่านจะไม่ได้แบบว่าต้องการทานน้ำตาลตลอดเวลาถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากอินซูลินครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานน้ำตาลเข้าไปบ่อยๆโดยเฉพาะน้ำตาลที่ขัดสีไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่สีขาวจั๊วข้าวสีขาวจั๊ว ขนมปังสีขาวจั๊วอินซูลินในร่างกายของท่านจะสวิงขึ้นลงเร็วมากปั๊บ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 ที่เขาเรียกว่าอินซูลินสวิงแบบ roller coaster หรือว่ารถไฟเหาะนั่นเองครับและมักจะทำให้ท่านเนี่ยหิวบ่อยมากๆนะครับทุกๆ2ชั่วโมงนะครับที่ท่านกินน้ำตาลที่หวานมากๆหรือว่าพวกอาหารขัดสีเช่นข้าวขาวหรือแป้งเนี่ยท่านมักจะหิวต่อเนื่องซึ่งมันต่อไปที่ข้อที่2ที่ผมจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือท่านจะมีภาวะการหิวบ่อยลดลงนะครับความหิวหรือว่าความอยากอาหารว่างจะลดลงถ้าท่านลดปริมาณน้ำตาลลงติดต่อกันถึง2สัปดาห์ร่างกายท่านจะไม่ได้โหยหาน้ำตาลตลอดเวลานะครับร่างกายท่านที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินจะดีขึ้น นะครับท่านจะอิ่มง่ายท่านจะไม่หงุดหงิดง่ายนะครับและร่างกายของท่านจะได้รับสารอาหารจากการทานเข้าไปดีกว่าเดิมเนื่องจากภาวะดื้อต่ออินซูลินต่ำลงสมมุติว่าเราทานอาหารชนิดหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้รับสารอาหารเนี่ย 70% จากอาหารชนิดนี้แต่ถ้าท่านมีภาวะดื้ออินซูลินท่านอาจจะได้รับเพียง 30% แปลว่าท่านจะยังอยากได้รับสารอาหารอีกร่างกายมันเลยหิวนะครับแต่พอท่านไม่ดื้ออินซูลินแล้วร่างกายเราก็ไม่อยากสารอาหารแล้วครับเพราะว่าเราได้รับเข้าไปเต็มๆแบบนี้จะทำให้ท่านไม่หิวบ่อยและน้ำหนักลดได้ในระยะยาวรวมทั้งมีสุขภาพดีแบบสุดๆนั่นเองครับ คราวนี้ครับมาต่อกันข้อที่3ครับถ้าเกิดท่านหยุดน้ำตาลนะครับหรือลดน้ำตาลได้ถึง14วันเนี่ยข้อที่3จะเกิดขึ้นทันทีครับนั่นคืออาการอ่อนเพลียนะครับของท่านจะลดลงนะครับถามว่าทำไมอ่อนเพลียถึงลดลงครับต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทานน้ำตาลบ่อยๆนะครับจะเกิดภาวะน้ำตาลสวิงที่ผมบอกขึ้นในตอนแรกใช่ไหมครับคือมันจะพุ่งขึ้นไปสูงแล้วก็จะตกลงด้วยความรวดเร็วนะครับเมื่อน้ำตาลตกลงด้วยความรวดเร็วท่านจะมีภาวะอย่างน้ำตาลจะทำให้ท่านอ่อนเพลียเพราะฉะนั้นแล้วจะมักสังเกตได้ว่าคนที่ชอบทานน้ำตาลบ่อยๆจะมีภาวะง่วงเหงาหาวนอนนะครับ พอเที่ยงเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ10 โมงก็เบื่อเที่ยงก็หิวบ่าย 2ก็หงุดหงิดนะครับอ่อนเพลียไปหมดเพราะว่าร่างกายต้องการน้ำตาลตลอดเหมือนต้องเติมสารเสพติดไปตลอดเหมือนต้องสูบบุหรี่ตลอดเหมือนต้องแบบไปกินเหล้าตลอดเหมือนต้องถอนตลอดอะไรประมาณนั้นน้ำตาลมันเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลาถ้าท่านไม่มีน้ำตาลแต่เมื่อท่านหยุดน้ำตาลได้14วันอาการอ่อนเพลียจะลดลงอย่าง สุดๆแล้วท่านจะดูสดใสท่านจะทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือยอดมากๆนะครับแล้วมาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นคือน้ำหนักท่านจะลดลงเร็วมากๆนะครับใน14วันนี้นะครับอาจจะลดลงหลายกิโลเลยเพราะว่านะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันและน้ำในร่างกายเนี่ยเมื่อเราลดภาวะการทานน้ำตาลเยอะเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยจะถูกขับออกในร่างกายขับออกจากเซลล์แล้วก็ขับออกจากร่างกายทางปัสสาวะไปซึ่งจะทำให้เราเนี่ยดูตัวไม่บวมน้ำดูดีดูหุ่นดีมันจะออกแบบพอดีพอดีครับมันจะไม่ได้ออกแบบซูบซีดน่าเกลียดนะครับรวมทั้งปริมาณของไขมันจะลดลงด้วยเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่เหลือน้ำตาลให้เผาแล้วเขาจะไปเผาไขมันแทนครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ดีรูปร่างที่สมส่วนนะครับแถมยังสุขภาพดีด้วยอีกต่างหากมาต่อกันที่ข้อที่5ครับนั่นคือท่านจะอารมณ์ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าสมองของเราเนี่ยนะครับโดยปกติเราใช้น้ำตาลนะครับเป็นพลังงานแต่น้ำตาลเนี่ยเป็นพลังงานเหมือนพลังงานถ่านหินครับมันจะมีสิ่งตกค้างมันจะมีสิ่งสกปรกค้างอยู่เราจะแบบไม่ไบรท์นะครับจะสู้การใช้พลังงานจากไขมันไม่ได้ซึ่งพลังงานจากไขมันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคีโตนเพื่อไปเลี้ยงสมองนะครับเพื่อไปเลี้ยงสมองแบบนี้จะเป็นพลังงานสะอาดเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะครับพอเลี้ยงสมองเนี่ยมันจะทำให้เราไบรท์เราคิดอะไรก็แบบสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับให้หยุดน้ำตาลอย่างน้อย14วันชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปครับมาต่อกันที่ข้อที่6ครับภาวะดื้ออินซูลินนะครับของท่านจะลดลงและจะทำให้ผิวหนังของท่านดีขึ้นครับโอ้นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินสูงนะครับแอนโดรเจนฮอร์โมนแอนโดรเจนจะสูงทำให้ท่านเป็นสิวอะนะท่านเป็นสิวง่ายเห็นไหมเวลากินช็อกโกแลตกินอะไรหวานๆเนี่ยเราจะเป็นสิวง่ายนะครับไม่ใช่ไปกินไขมันแล้วสิวง่ายนะผมบอกเลยกินอะไรหวานๆแล้วสิวจะขึ้นง่ายเพราะมีแอนโดรเจนขึ้นสูงนะครับไม่ว่าจะท่านชายหรือท่านหญิงส่วนท่านชายนี่น่ากลัวกว่านั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาวะอินซูลินเนี่ยมี insulin resistance หรือดื้ออินซูลินและอินซูลินในร่างกายสูงบ่อยๆนะครับฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะลดลงนะครับซึ่งจะทำให้ความเป็นชายของท่านเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันทำให้เครียดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะทานหวานลดลงความเป็นชายก็จะกลับมานะครับแล้วก็ผู้หญิงก็จะผิวพรรณสดใสนะครับไม่มีสิวไม่มีฝ้านะครับหน้าตาดูดีกันไปตลอดและมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับอาการปวดเมื่อยข้อต่างๆนะครับจะลดลงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินในร่างกายต่ำนะครับภาวะการอักเสบในร่างกายก็จะต่ำตามอาการเจ็บปวดตามข้อต่างๆก็จะต่ำตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโรคเรื้อรังต่างๆโรคการอักเสบตามข้อนะครับข้อยึดข้อติดพวกนี้ก็จะดีขึ้นครับถ้าท่านลดน้ำตาลเพียง14วันนั่นเองครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปครับ7สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านหยุดทานน้ำตาล14วันและจะทำให้ท่านสุขภาพดีสุดๆอย่างคาดไม่ถึงครับอย่างแรกครับนั่นก็คือภาวะอยากน้ำตาลของท่านลดลงครับบางคนก็บอกเฮ้ยมันก็ตรงไปตรงมานี่แต่ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดครับให้ท่านนึกสภาพของคนที่ติดบุหรี่ติดเหล้าติดเฮโรอีนใช่ไหมครับพอเราพ้นช่วง2สัปดาห์แรกไปแล้วเนี่ยความอยากน้ำตาลเราจะลดลงอย่างได้ชัด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานอะไรเนี่ยเราก็จะได้ความหวานความอร่อยจากอาหารที่เป็นธรรมชาติและสารพิษ และสิ่งเป็นพิษต่างๆที่เกิดขึ้นจากน้ำตาลเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับภาวะดื้ออินซูลินเราก็จะต่ำลงนะครับอาการหงุดหงิดอาการหิวง่ายเราก็จะลดลงซึ่งต่อเนื่องไปอย่างข้อที่2ครับนั่นก็คือภาวะหิวบ่อยๆก็จะต่ำลงนิสัยกินจุบกินจิบเราก็จะลดลงเพราะว่า อย่างนี้ครับร่างกายเนี่ยพอเราได้น้ำตาลไปบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดอินซูลิน spiking นะครับจะมีภาวะ swinging ของอินซูลินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆแบบ roller coaster หรือว่ารถไฟเหาะนั่นเองภาวะแบบนี้นะครับจะทำให้เราหิวง่ายให้ท่านสังเกตถ้าท่านทานขนมหวานเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมงเนี่ยท่านจะหิวอีกแล้วเพราะว่าน้ำตาลมันจะตกลงมาเร็วมากแต่ถ้าท่านทานเนื้อย่างหมูย่างไก่ย่างเนี่ยจะได้ 4-6 ชั่วโมงเพราะว่าน้ำตาลท่านจะไม่ตกเร็วจะต่างจากการกินขนมหวานกินชานมไข่มุกกินกาแฟใส่น้ำตาลกิน พวกน้ำผลไม้ปั่นๆหวานอย่างนี้ไม่ค่อยดี นะครับมาต่อกันที่3นะครับนั่นก็คือความอ่อนเพลียของท่านจะลดลงนะครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะเมื่อไม่มีภาวะน้ำตาลสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ย น้ำตาลในร่างกายเราจะอยู่ในระดับปกตินะครับการอ่อนเพลียของเราเนี่ยเกิดจากน้ำตาลที่ตกลงนะครับถ้าเกิดเรากินหวานเนี่ยตอนแรกน้ำตาลจะพุ่งเราจะแบบดึงดังแต่แป๊บเดียวมันจะตกครับมันจะทำให้เราซึมนะฮะแต่ถ้าเกิดเราทานอาหารที่แบบ ทำให้อินซูลินไม่สวิงก็คืออาหารทั่วไปที่น้ำตาลไม่สูงเนี่ยนะครับ ระดับน้ำตาลของเราจะอยู่ในภาวะปกติมันจะไม่ต่ำไปมากนะมันจะทำให้เราไม่ค่อยหงุดหงิดแล้วก็ทำให้เราไม่รู้สึกอ่อนเพลียนั่นเองครับและมาต่อกันที่ข้อที่4ครับมันจะทำให้ท่านน้ำหนักลดเร็วอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานน้ำตาลน้อยร่างกายเนี่ยก็จะไปเผาผลาญไขมันแทนนะครับท่านจะมีปริมาณไขมันลดลงนะครับทำให้ท่านผอมลงเร็วอย่างคาดไม่ถึงนะครับบางคนเนี่ยภายใน2สัปดาห์เนี่ย 3-5 กิโลเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านทานหวานมากๆมาก่อนนะครับมาต่อกันที่ ข้อที่5ครับนั่นคือท่านจะอารมณ์ดีขึ้นครับแล้วก็สมองสดใสขึ้นถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายใช้ไขมันนะครับเป็นพลังงานไปเลี้ยงสมองแทนน้ำตาลนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่ทานน้ำตาลร่างกายบอกเอาไขมันไปใช้เลี้ยงสมองดีกว่านะครับมันเป็นพลังงานสะอาดนะครับทำให้สมองของเราสดใสนะครับมากกว่าน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเลี้ยงสมองได้แต่มันเหมือนพลังงานถ่านหินนะฮะจะมีสิ่งตกค้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับมันก็จะไม่ไบรท์ไม่สมองเราจะไม่ปลอดโปร่งเหมือนใช้ไขมันเนี่ยไปเลี้ยงสมองนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่6ครับนั่นก็คือเรื่องของผิวหนังครับผิวหนังท่านจะดีขึ้นครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทานน้ำตาลเยอะอินซูลินสูงจะกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าแอนโดรเจนซึ่งจะทำให้ท่านเป็นสิวไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วน้ำตาลต่ำฮอร์โมนแอนโดรเจนต่ำสิวก็ต่ำครับแปลว่าผิวเราก็จะดีขึ้นนะครับยังไม่พอครับตัวนี้ครับอินซูลินที่สูงเนี่ยจะไปวุ่นวายกับชีวิตของท่านชายมากนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะลดลงนะครับและเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนของความเป็นชายของท่านนะท่านจะอาจจะนกเขามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วทานน้ำตาลต่ำๆความเป็นชายจะกลับมาหาท่านครับ และมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่7ครับใครมีปัญหาปวดข้อต้องข้อที่7นี่แหละครับเพราะอะไรครับเรื่องจากน้ำตาลเนี่ยถ้าเราทานเข้าไปเยอะเนี่ยนะอินซูลินจะสูงการที่มีอินซูลินสูงจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบขึ้นในหลายๆจุดรวมทั้งข้อต่อต่างๆพอข้อต่อต่างๆเนี่ยมีการอักเสบก็ทำให้ปวดทำให้เมื่อยทำให้เจ็บทำให้เป็นข้อติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่านลดน้ำตาลลงนะครับ อาการปวดข้อปวดเมื่อยต่างๆท่านจะดีขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งท่านอาจจะเดินปลออย่างคาดไม่ถึงไม่ต้องไปเสี่ยงกินยาไม่ต้องไปเสี่ยงผ่าตัดเยอะแยะนะครับและนี่คือ7ข้อนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านหยุดทานน้ำตาล14 วันเท่านั้นเองครับชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา